สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ Toyota Altis หน้าเล็กตัวแรกนะครับ ปี สองพันหนึ่ง เครื่อง เจ็ด เอ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี เกียร์ธรรมดาครับ รถก็ตามสภาพที่เห็นครับ ใช้งานได้ปกติดี ภาษีมีนา
สี สีพอได้ครับ
รถพร้อมโอนเป็นชื่อของเราเอง ติด แอล พี จี ไปแล้วครับ เป็นหัวฉีด แอล พี จี หัวฉีดวิ่งดี รถ Toyota รถที่ซ่อมง่าย เครื่อง หนึ่งจุดแปด อ่าติดแก๊สมาแล้วครับผม ลงเล่มเรียบร้อย ภายในเป็น อ่า ดูรอบๆรถก่อนครับ
หลังคาไม่ผุนะครับ
อ่าหลังคาไม่ผุครับตอนนี้ แต่ว่าสีแลกเกอร์มีลอกบ้างอ่า
สีตามตามสภาพนะฮะ
ตามสภาพ อันนี้เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ครับเบาะกำมะหยี่ อ่าเบาะกำมะหยี่
ไม่ขาดนะครับ บอกกำมะหยี่ไม่ขาด
ไม่ขาดครับเรียบร้อยดูสะอาด
ร้อย
เกียร์ธรรมดาครับตัวนี้ซ่อมบำรุงง่าย กระจกไฟฟ้า ฟิล์มติดมาใหม่ครับฟิล์ม
มีวิทยุเครื่องเสียงครบ
อ่ามีแอร์เย็นแอร์เย็น
แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นอันนี้แอร์เย็นนะฮะ แอร์เย็นเอาไปไม่ต้องทำแอร์นะครับ เครื่องเสียงฟัง
รถไม่ได้ล้างเท่านั้นเองครับตามสภาพที่จอดไว้
ไม่ล้างนะฮะ เดิมๆครับผม แค่แลกเกอร์ลอกนะครับ ไม่ชนนะฮะ
อ่า
ไม่ชนไม่เบียดไม่
เครื่อง เจ็ด เอครับ
แค่
แก๊สหัวฉีด
แคทหัวฉีดลงเรียบร้อย
เรียบร้อย
เครื่องเจ็ด
เจ็ด เอ หนึ่งพันแปดร้อยซีซีเครื่องเดิมอ่าหนึ่งจุดแปด
เจ็ดเอเครื่องเจ็ด เอเครื่องหนึ่งจุดแปดนะฮะเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ
ครับ
ภาษีขาดปีเดียวนะฮะเอกสารชุดโอนครบนะครับ
อ่าขาดขาดยังไม่ถึงปีครับ ขาดมีนานี่เอง
ไม่ถึงปีด้วย ราคาครับผม
ราคาคันนี้ก็ เจ็ดหมื่นครับผม ต่อรองกันได้คันนี้อ่า
เจ็ดหมื่นนะฮะ ยินดีรับทุกสายนะครับ
ใครสนใจ ครับผม
โทร
โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก ครับผม
ครับผมป่าลุงนะครับ รถอยู่
ครับ รถอยู่ที่รามอินทรากมหกครับผม
รามอินทรากมหกนะฮะ
ครับ
ติดต่อได้นะครับ
ติดต่อได้เบอร์นี้เลยครับราคาคุยกันใครสนใจเกียร์ธรรมดาซ่อมบำรุงง่าย
ที่ไหนก็ติดต่อได้ราคาคุยกัน ครับ โอเค ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ